เอาละครับผมสวัสดีน้องชาวไทยทุกคนท่านนะครับผมในโจทีวีทูวันนี้เกมมีชื่อว่า Minecraft Bedrock Edition กันอีกแล้วนะครับผมก็จะมา add-on ของ Doraemon เนาะ เด็กๆสมัยนี้ก็น่าจะรู้จักเนาะเพราะว่ายุคเก่ายุคพ่อแม่ผมก็ยังรู้จักกันเนาะเพราะว่า Doraemon เนี่ยมันอยู่กับเรามานานมากเลยเนาะงั้นก็ไปดูกันเลยไป เป็น mod ของ Doraemon เนาะอันนี้ถ้าคุณบอกว่าอยาก craft คุณก็ craft ได้นะคือกดคลิกขวาเนาะคุณต้องเอาอะไรเนี่ยโดรายากิเนาะเอามาแลกให้กลายเป็นของแต่ละอย่างเนาะแล้วโดรายากินี่มัน craft ได้เนาะนี่เนาะแล้วเราก็วางโต๊ะ craft ตรงนี้เลยเนาะที่การ craft ก็คือเนาะเอาคุกกี้นะครับวางไว้ตรงกลางเนาะและเอานะครับขนมปังวางไว้ข้างบนเนาะนี่ก็จะได้นี่ครับโดรายากิมาเนาะ และส่วนวิธีการ craft Doraemon ก็สามารถ craft ได้เหมือนกันเนาะนี่เนาะ แล้วคนก็เอานี่เหล็กมาวางตรงนี้ฮะ6อันเนาะ แล้วเอาเพชรมาวางตรงนี้อีกข้างล่างเนาะนี่ก็จะได้ Doraemon มาเนาะนี่ แต่มันมีวันตายนะถ้าคุณตีไปเยอะๆนี่ครับแล้วคุณก็สามารถเอาโดรายากิมาได้นะผมขอ craft ก่อน เจ็บ เจ็บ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  นี่ฮะ นี่โดรายากิฮะ แล้วโดรายากิมันกินได้เนาะ นี่มันกินได้ด้วย มันโคตรใหญ่ดูดิ คุณก็สามารถกดเอาอะไรก็ได้แล้วเนี่ย นี่ กด trade ไม่ได้เลยเนาะ มันก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะคุณก็สามารถเอาไปเล่นในโหมดชีวิตเราปกติได้ด้วยเนาะโอเคงั้นก็ของที่ผมจะรีวิวอันแรกก็คืออันนี้คือไฟฉายขยายส่วนเนาะ โอ้โหไฟฉายโคตรใหญ่นี่คือไฟฉายขยายส่วนเนาะ นี่นะครับถ้าคุณไปกดตรงคลิกตัวอะไรก็ได้ครับมันก็จะขยายขึ้นเนาะนี่ดูดิตัวเริ่มใหญ่แล้วกดคลิกรัวๆโอ้โหดูดิ ตัวมันใหญ่เกิน limit ของมันนี่ก็จะเดี๋ยว โอ้โห โอเคเดี๋ยว โอเคเนาะ งั้นก็ limit มันก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะดูดิ เชี่ยตัวแม่งโกยอะดูดิครับคุณผู้ชม ไฟฉายขยายส่วนเนาะแล้วค่าตีล่ะ เอา แล้วจุดตีมันอยู่ไหนเอ้ยจุดโอ้ยเอามันตายง่ายอย่างวะ โอเคเนาะตีก็จะมีอยู่เนาะ กดค้างก็ได้เนาะแต่ผมอยากกดเลยกดรัว ตัวนั้นน่าจะใหญ่ได้ประมาณนี้แหละเนาะ รู้สึกตัวจะเล็กกว่าไอ้ตัวนั้นเนาะ รู้สึกตัวมันจะเล็กกว่าวัวเนาะ ก็ตีได้ปกติเนาะมางั้นเดี๋ยวเราจะลองทดสอบไฟฉายย่อส่วนดูเนาะ เจบอันนี้คือไฟฉายย่อส่วนเนาะ ก็จะทำให้มันตัวเล็กลงเนาะ นี่ อันนี้ก็จะตัวเท่าเดิมอะเนาะ นี่คือต้นเล็กอะ เดี๋ยว นี่ แล้วก็อะไร น่าจะตัวเล็กได้แค่นี้เองเนาะ ดูดิฮะตัวก็เล็กเกิน เอ้ยยังเล็กได้อีกเหรอ อุ้ย แล้วก็ปล่อยมันเถอะเนาะแล้วก่อน ชื่อตัวมันโคตรจิ๋ว คือมันเล็กได้กว่านี้อีกอ่ะ อันนี้เล็กได้ไหมอันนี้ไม่ได้อันนี้มันจะดูเท่าตัว โอเคเนาะเราก็ปล่อยไปเลยเนาะ แล้วก็ของชิ้นต่อไปก็คืออันนี้เนาะอันนี้มันจะเป็นการอะไรวะสวิตช์เผด็จการเนาะ ก็คือมันใช้ได้แค่ผู้เล่นเนาะไอ้พวกนี้มันใช้ไม่ได้เนาะ เนี่ย เฮ้ย นี่ ไอ้สารพวกนี้มันใช้ไม่ได้เนาะคือเราต้องใช้กับพวกคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์แหละเนาะคือเรากดคลิกขวาปุ๊บเนี่ย คือมนุษย์ คือ player เนี่ยมันจะหายไปเนาะมันไม่ได้เตะออกเกมนะแต่ว่ามันจะโดนดีดไปที่สักแห่งของโลกใบนี้เนาะแล้วมันก็ไม่สามารถ TP ได้ด้วยเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เหมือนกับกดได้1ครั้งเนาะเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ก็1ครั้งอันนี้ก็2ครั้งอันนี้ก็3ครั้งเนาะส่วนนี้คือกดได้ไม่จำกัดเนาะส่วนวิธี craft ก็น่าจะอันนี้แหละมั้ง นี่ไงฮะ เนี่ยโดรายากิครับ และชิ้นต่อไปก็คือนี่ครับประตูไปที่ไหนก็ได้หรือว่าประตูวิเศษเนาะ อันนี้คือถ้าคุณเสกมาอันเดียวคือมันจะไม่สามารถไปไหนได้เนาะมันจะไม่เหมือนกับในการ์ตูนที่บอกว่าไปไหนก็ได้เนาะ อันนี้คือคุณต้องวางประตูนี้อีกที่หนึ่งเนาะสมมติผมจะวางไว้ตรงนี้เนาะ เอาตรงนี้แหละ โอเค นี่เนาะแล้วผมก็จะกดคลิกขวาเนาะเข้าไปเนาะ นี่มันก็จะวางมาตรงนี้เลยเนาะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าคุณทำลายแล้ววางใหม่ เฮ้ย นี่เนาะ แม่งโคตรเท่ ใช้ได้ใช้ได้ฮะประตูไปที่ไหนก็ได้ประมาณนี้นะแต่คุณต้องค้ามา2อันเลยดินี่แหละคือปัญหา จะอีกอันนึงก็คือผ้าคลุมวิเศษเนาะหรือว่าผ้าคลุมล่องหนเนาะ นี่ครับคือคุณการกดนี่ครับคือจะทำให้คุณล่องหนเนาะ และการล่องหนนี้คือจะล่องหน5นาทีเนาะ ก็คือคุณก็จะหายไปเลยเนาะแต่ว่า monster ก็สามารถเห็นคุณได้อยู่เนาะ และส่วนอันต่อไปเนาะก็คืออันนี้คือคุณต้องแลกจากในนี้เนาะนั่นก็คือนี่ครับ ของประจำตัวของโดราเอมอนเลยนะหรือว่าของประจำตัวของเรื่องเนาะก็คือ นี่ครับ เฮลิคอปเตอร์เอ้ยไม่ใช่คอปเตอร์ไม้ไผ่ อันนี้เป็นของวิเศษที่โดราเอมอนน่าจะใช้บ่อยที่สุดเนาะจาก The Movie มันก็ใช้ทุกภาคอะครับอันนี้คือคุณต้องปรับเป็นเกมโหมดธรรมดาก่อนเนาะ นี่ครับนี่คือผมไม่สามารถกด2ครั้งเพื่อบินได้นะแต่ถ้าผมใส่ครับ นี่มันต้องกดใส่เองเนาะอันนี้คือผมดูว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วเนาะนะครับคุณกด2ครั้งคุณสามารถบินได้ครับดูดิ โอ้โหแต่ว่าคือมันตกมาคุณก็ตายเนาะ เนี่ยครับโอ้โหแม่งบินในน้ำไว้ด้วย นี่โคตรเท่ โหดเกินแต่คือถ้าตกมาจากที่สูงเราก็ตายเนาะ นะดูดิ โอ้โหมันเท่จัด นี่ เอ้ยโคตรเท่ฮะ นะครับผมลองตกอยู่ที่สูงเนาะดูนะ นี่ครับมันก็จะยังเจ็บอยู่เนาะ โอเคนะก็มอดนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะมันก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะพลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมมันก็ มาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ล่ะเพราะว่า ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้า บาย
明日を照らすよ Sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先。